ขึ้นสะพานข้ามคลองดาวคะนองครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองดาวคะนอง ลงสะพานข้ามคลองดาวคะนองเข้าสู่ถนนราษฎร์บูรณะ เข้าสู่เขตราษฎร์บูรณะครับ ด้านซ้ายมือราษฎร์บูรณะซอยสาม ตรงนี้เป็นถนนราษฎร์บูรณะเขตราษฎร์บูรณะครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองบางปะแก้ว ขึ้นสะพานข้ามคลองบางปะกอกครับ ข้างหน้าแยกราชบูรณะไปถนนสุขสวัสดิ์ไปถนนประชาอุทิศเลี้ยวขวาไปพระประแดงตรงไป แยกราชบูรณะครับด้านซ้ายมือวัดราชบูรณะ ด้านซ้ายมือสำนักงานเขตราชบูรณะครับซ้ายมือ ด้านซ้ายมือการไฟฟ้านครหลวงเขตราชบูรณะครับ ไปวัดแจงร้อนเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ซ้ายข้างหน้านี้เลยครับ ไปวัดแจงร้อน ข้างหน้าด้านซ้ายมือ ราชบูรณะซอยสี่สิบเอ็ดครับ ตรงนี้สิ้นสุดถนนราชบูรณะเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครครับ สิ้นสุดเขตกรุงเทพมหานครแล้วครับ เข้าสู่เขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเข้าสู่ถนนพระราชวิริยาภรณ์ ด้านขวามือวัดรวกพศสองพันสามร้อยครับ ด้านขวามือ วัดบางพึ่งด้านซ้ายมือครับ ตัวอำเภอพระประแดงตรงไปครับเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา ด้านขวามือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพึ่งครับ ไปถนนสุขสวัสดิ์เลี้ยวขวาข้างหน้าตรงไปถนนนครเขื่อนขันธ์ครับ ไปถนนสุขสวัสดิ์เลี้ยวขวาตรงนี้ครับได้ไปได้ไปข้างหน้าไปถนนนครเขื่อนขันธ์ แล้วไปเลี้ยวขวาใช้ถนนสุขสวัสดิ์ได้ครับ สามแยกข้างหน้าตัดกับถนนนครเขื่อนขันธ์ครับ เลี้ยวขวาไปสามแยกพระประแดงไปถนนสุขสวัสดิ์ ไปป้อมพระจุลไปอำเภอ พระสมุทรเจดีย์เลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอพระประแดงครับพระประแดงเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็เป็นอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ ไปที่ว่าการอำเภอก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนนครเขื่อนขันธ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ข้างหน้าสามแยกพระประแดงตัดกับถนนสุขสวัสดิ์เลี้ยวขวาไปดาวคะนองไปวงเวียนใหญ่เข้ากรุงเทพ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์ไปป้อมพระจุลเลี้ยวซ้ายครับ สามแยกพระประแดงเข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์